การที่เราไม่แสดงความรู้สึกที่อยู่ในใจของเราออกมาเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลายปัจจัยนะครับที่หล่อหลอมนะครับกลายมาเป็นเราในทุกวันนี้เพียงแต่เราครับต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันได้ทำลายตัวเราเองบ้างหรือเปล่า
เกลาคาเฟ่พอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆ เหมือนอยู่ในคาเฟ่พลังบวก ที่รวบรวมวัตถุดิบคุณภาพ พร้อมเสิร์ฟเป็นอาหารสมองและยาใจให้กับทุกคนที่เข้ามา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ร้านเกลาคาเฟ่อยู่กับผมวิทย์บาริสต้าประจำร้านรายงานตัวครับวันนี้ใครเคยมีช่วงเหตุการณ์หรือว่าความรู้สึกหรือว่าเวลาที่เราไม่ค่อยสดใสดูหม่นหมองแบบตื่นเช้ามาทุกวันเนี่ยแล้วมันดูแบบไม่สดชื่นสักเท่าไหร่นะครับดูไม่มีชีวิตชีวารู้สึกว่ามันเศร้าเหลือเกินนะครับมองไปตรงไหนก็รู้สึกว่าเป็นสีเทาไปซะหมดหรือแม้แต่ช่วงชีวิตครับที่เราคาดหวังไว้แล้วแต่มันไม่เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ความรู้สึกในใจเนี่ยมันเหมือนอยากจะร้องไห้ออกมาแต่ก็ร้องไม่ออกเนาะ แต่ความรู้สึกเศร้านี้ครับมันก็วนวนอยู่ในตัวของเราในหัวใจลึกๆใครเคยเป็นลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนนะว่าการที่เรารู้สึกว่าเศร้าแต่ไม่สามารถร้องไห้ได้แบบนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากความสับสนอืมหรือว่าความที่เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจนะครับอายในการแสดงความรู้สึกนั้นออกมาบางครั้งครับอาจเป็นเพราะความกลัว กลัวว่าการแสดงอารมณ์ความเสียใจนั้นน่ะอาจจะทำให้ตัวเองหรือคนอื่นมองครับว่าเราอ่อนแอหรือต้องการความสนใจจากใคร แต่การกระทำแบบนี้ก็คือการกดหรือบีบหรือดันเอาไว้ให้ความรู้สึกของเราเนี่ยไม่สามารถแสดงอารมณ์มันออกมาได้นะครับ ทีนี้เนี่ยจนเอาความรู้สึกแย่ๆที่เราเจอสะสมทุกวันทุกวันทุกวันนะครับในแต่ละเหตุการณ์ของชีวิตเนี่ยเอามาสะสมอยู่ในร่างกายอยู่ในความคิดของเราทับถมไปเรื่อยๆนะครับซ้อนทับอยู่ภายในตัวของเรา วันนี้ครับเราจะมาหาวิธีช่วยกันแก้ปมนะครับคลายความรู้สึกเศร้าซึ่งมันก็มีวิธีง่ายมากๆอยู่แล้วซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละแล้ววันนี้ครับเราจะให้ความหมองใจเนี่ยออกไปโดยการที่เรามาคุยและมาแชร์ลิงก์กันนะครับด้วยกันกับเมนูมะพร้าวปั่นอะโวคาโดซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่ามะพร้าวเนี่ยมีส่วนช่วยลดฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับซึ่งฮอร์โมนนี้นะครับเป็นฮอร์โมนที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อรู้สึกเครียด รวมถึงอะโวคาโดครับก็ถูกจัดอยู่ในผลไม้ที่มีวิตามินที่มีประโยชน์ในการป้องกันและลดความเศร้าของเราได้ ทั้งคู่นะครับทั้งผลไม้ทั้งสองตัวนี้เนี่ยถือเป็นผลไม้ต้านเศร้าได้เลยทีเดียว การที่เรามีความรู้สึกเสียใจนะครับแต่มันไม่สามารถร้องไห้ออกมาได้เนี่ยเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ที่มีความรู้สึกเศร้าเสียใจนะครับแม้ว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์เนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเกิดในเชิงบวกหรือว่าเชิงลบก็ได้นะครับมันมีสาเหตุหลายประการยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นการกดความรู้สึกที่เสียใจนั้นไว้บางครั้งครับคนเราเนี่ยอาจจะรู้สึกอายมองว่าการร้องไห้หรือแสดงอารมณ์ออกมาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอไม่สู้คนดูเปราะบาง เลยเลือกครับที่จะกดความรู้สึกนั้นไว้เนี่ยแทนการแสดงออกมาอย่างเปิดเผยต่อคนอื่นอืม หรือว่าจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแสดงความรู้สึกเสียใจออกมาได้เพราะบางคนครับอาจจะได้รับการปลูกฝังในการแสดงอารมณ์ในบางสังคมเข้ามา หรือบางคนนะครับถูกหล่อหลอมจากวัฒนธรรมครอบครัวอ่าซึ่งมีการกำหนดนะในลักษณะที่ว่า อารมณ์การแสดงความรู้สึกเสียใจเนี่ยมันแสดงถึงความไม่พร้อมหรือแสดงความอ่อนแอมากๆเป็นเหมือนการกีดกั้นกดดันนะครับในการรับรู้ความรู้สึกของเราเอง รวมถึงสภาพสังคมในตอนนั้นด้วยที่เราไม่สามารถแสดงความรู้สึกอะไรออกมาได้เลยจนทำให้ยังไงฮะจนเราหล่อหลอมกลายเป็นนิสัยติดตัวนะครับเป็นเหมือนกลไกครับเวลาที่เราออกไปเจอสังคมข้างนอกแล้วเราเจอเหตุการณ์ที่มันรู้สึกเศร้ามากๆแต่เราไม่สามารถเสียใจได้ครับเป็นกลไกเหมือนแบบว่าเราหล่อหลอมมากลายเป็นเกราะป้องกันว่าฉันจะไม่สามารถร้องไห้กับสถานการณ์นั้นได้ซึ่ง จริงๆแล้วมันอาจจะกลายเป็นผลเสียก็เป็นได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่เราไม่แสดงความรู้สึกที่อยู่ในใจของเราออกมาได้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลายปัจจัยนะครับที่หล่อหลอมนะครับกลายมาเป็นเราในทุกวันนี้เพียงแต่เราครับต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่มันอยู่ได้เนี่ยมันได้ทำลายตัวเราเองบ้างหรือเปล่า เราควรนะครับให้ความสำคัญในการฟังใจของเรามากขึ้นนะฮะเข้าใจในตัวเองให้มากขึ้นเพื่อเสริมสร้างสุขภาพจิตนะครับเสริมสร้างความสามารถในการรับมืออารมณ์และก็ประสบการณ์ทางอารมณ์ของเราได้มากขึ้นนั่นเองและจริงๆเนี่ยการแสดงอารมณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเสียใจความเศร้านะครับ เหมือนร้องไห้ออกมาเลยนี่คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคือเป็นวิธีการจัดการกับความเจ็บปวดหรือความสูญเสียใจนะครับผมเพราะอารมณ์เหล่านี้จริงๆต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าเป็นอารมณ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นในสิ่งมีชีวิตเพื่อช่วยให้เรานะครับจำเหตุการณ์นะครับที่สำคัญสำคัญต่อชีวิตของเราได้การแสดงออกเนี่ยถึงความเสียใจแล้วก็ การแสดงออกในเรื่องของความเศร้าเนี่ย มันเป็นในเรื่องของการที่จะช่วยให้เราปรับตัวนะครับต่อสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้ แต่หากใครเนี่ยรู้สึกไม่สามารถที่จะแสดงอารมณ์ให้คนอื่นเห็นหรือไม่สามารถควบคุมการแสดงอารมณ์ได้เช่นการร้องไห้การแสดงความโกรธ แนะนำครับว่าเราอาจจะต้องเปิดใจที่จะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนครับที่เราไว้วางใจได้อย่างเช่นญาติหรือเปล่าคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้นะครับผมในการสนับสนุนให้เรื่องของการแชร์ลิง เปิดใจให้เขารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละเราไว้ใจคุณนะเราเลยถึงมาแชร์ลิงกับคุณเพื่อให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายเอาสิ่งที่สะสมของเสียอยู่ในใจเนี่ยค่อยๆระบายออกมานะครับผมแล้วตรงนี้นะครับเราจะรู้สึกดีขึ้น หรือว่าอีกกรณีนึงบางคนนะครับก็ถือว่าใช้เวลานะครับใช้เวลานะครับเป็นการฮีลใจของเรานั่นเองเพราะว่าอะไรการที่เรามีความเศร้าอยู่ในใจบางทีเราอาจจะต้องการอยู่คนเดียวแต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงแต่พอใช้ระยะเวลาสักนิดนึงเนี่ยก็อยากให้ดูดีๆนะครับว่าเราเนี่ยคิดไปในเชิงบวกมากขึ้นหรือไปทางในเชิงลบถ้าในเชิงลบแนะนำครับว่าหาคนที่คุยได้หรือถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยแนะนำเลยควรพบผู้ช่วยทางจิตเวชนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เลยเพื่อให้การประเมินสภาพอารมณ์ของเราเนี่ยในการจัดการอารมณ์ต่างๆแล้วก็การฟื้นตัวของเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะต้องควรเขาเรียกว่าหากิจกรรมอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับในการช่วยการผ่อนคลาย ลดความเครียดนะครับแล้วก็เพิ่มฮอร์โมนความสุข จริงๆไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายแบบหักโหมนะเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆสบายๆเดินเล่นๆนะครับหรือว่าเล่นโยคะปั่นจักรยานเล่นกีฬาเบาๆแบบนี้ก็สามารถช่วยได้รวมถึงการหากิจกรรมที่ชื่นชอบนะครับเพื่อเพิ่มความสุขเพิ่มพลังบวกในชีวิตสร้างสมดุลให้กับความคิดของเราได้ยกตัวอย่างเช่นการอ่านหนังสือฟังเพลงดูภาพยนตร์นะครับหรือว่าเล่นกับน้องหมาน้องแมวของเราที่บ้านก็ได้เนาะหรือว่าอันนึงที่สำคัญมากๆเลยถ้าหลายๆคนอาจจะเป็นในเรื่องของการ นอนหลายคนอาจจะมีความรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้ามันก็อยู่ภายในมากพออยู่แล้วแล้วยิ่งมานอนอีกนอนเนี่ยคือมันต้องโฟกัสมากๆการนอนเป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่าลืมว่าการนอนเนี่ยเราต้องให้นอนแบบมีคุณภาพด้วยนะครับโดยที่เราควรแนะนำเลยว่าถ้าจะหลับแบบคุณภาพได้เนี่ยคือต้องหลับลึกอ่าหลับเพียงพอมันอาจจะต้องช่วยลดอาหารมื้อเย็นหรือเปล่าปรับอาหารของเราปรับเครื่องดื่มของเราลดการใช้สมาร์ทโฟนก่อนนอน แต่บางคนแล้วเฮ้ยลองปรับลองลดแล้วแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นก็ลองแนะนำครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้านอนไม่หลับเลยนะเหมือนแบบหลับตาลงไปนอนแล้วนอนไม่หลับคิดนั่นคิดนี่อย่าฝืนทนครับอย่าเสียดายว่าเฮ้ยเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วต้องรีบข่มข่มตา สุดท้ายครับเป็นยังไง นานมากกว่าจะหลับได้แนะนำว่าให้ลุกขึ้นมาจากเตียงเลยอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายนะครับจนรู้สึกง่วงนอนไปอีกทีอืมท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะฝากทริคเล็กๆนะครับที่ทุกคนสามารถลองเอาไปทำตามกันได้นั่นก็คือลองสำรวจใจของตัวเองครับว่าในตอนนี้เราเนี่ยเอาอะไรไปฝากไว้ในใจของเราบ้างโดยลองหาช่วงเวลาสั้นสักประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนนอนนะครับอันนี้ก็คือเป็น สิบห้า นาทีต่อวันแต่ใครมากกว่านี้ก็จะดี ลองนั่งหลับตาในที่เงียบๆครับเหมือนพาใจของเราเนี่ยได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นไม่เอาใจนะไปผูกกับใครหรือสิ่งของใดๆกลับมาคิดทบทวนกับตัวเองแล้วเราครับจะเข้าใจและหาวิธีรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นในแบบฉบับของตัวเราเองแน่นอนว่าความเศร้าเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะครับแต่ที่แนะนำไปเป็นวิธีที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่อยากจะให้ลองมาแชร์ลิงกันดูว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้วันนี้วิทย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาที่ร้านเกลาคาเฟ่กับเมนูมะพร้าวปั่นอะโวคาโดสำหรับวันนี้ใครที่รู้สึกว่าอืมมันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนเรามากๆเลยอย่าลืมครับแชร์และส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักกันครั้งหน้าครับสามารถแวะเข้ามาใหม่กับเมนูที่จะมาช่วยฮีลใจให้กับทุกคนได้กันในทุกวันจันทร์ที่สามของเดือนหรือสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube เกลาShow และทาง Facebook เกลานิสัยอันตรายได้เลยนะครับครั้งหน้าอยากให้วิทย์ช่วยเสิร์ฟเมนูไหนคอมเมนต์ใต้คลิปและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กำลังใจกับวิทย์ด้วยนะครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะใช้ชีวิตให้มันดีกว่าเดิมนะครับวันนี้ทางเกลาเนี่ยเรามีหนังสือที่เรียกว่า self help นะครับที่จะแก้ pain point อย่างถูกจุดนะครับตรงประเด็นและก็เห็นผลชัดด้วยเขียนโดยพี่พิงพิงนะครับ ซี อี โอ บริษัทเกลาสามหกห้าของเรานั่นเองนะครับกับหนังสือ How to เกลาชีวิตให้ดีกว่าเดิมซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยปรับ mindset นะครับ up level skill นะครับ kill ego แล้วก็เติบโตสู่ความสำเร็จอีกด้วยแล้วก็เหมาะสมกับคนแบบไหนนะครับคนที่อยากจะเปลี่ยนนิสัยปรับไลฟ์สไตล์ของเราเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตเพิ่มพลังใจให้กับชีวิตของเราใครที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบผมพูดมาอยู่แล้วก็รีบไปเลยนะครับสามารถไปสั่งซื้อหนังสือดีๆแบบนี้ได้ที่เพจ Facebook เกลานิสัยอันตรายหรือว่าไปซื้อในที่ร้านหนังสือใกล้คุณก็ได้แน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ชั้น Best Seller เรียบร้อยนะครับใครที่กำลังหาหนังสือเล่มนี้อยู่ก็สามารถเดินไปที่ร้านหนังสือใกล้คุณได้เลยแต่ที่ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วเนี่ยก็คือมาที่เพจ Facebook เกลานิสัยอันตรายแล้วก็ติดต่อทางน้องแอดมินได้เลยนะครับ
วันนี้วิทย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ